ก็เริ่มรู้จักพี่พลได้ยังไง คือต้องย้อนไปช่วงประมาณสักปี 2023 นะครับ ช่วงนั้นคือผมก็เริ่มเข้ามาเทรดในตลาด Forex ใหม่ๆ ก็ ไม่มีความรู้ ชัดเจนก็เลยลองหาข้อมูลจากใน YouTube ก่อน นะครับ ว่ามีใครสอนอะไรยังไง ก็มาเจอพี่พล มี วิดีโอคลิปเยอะมากนะครับ ก็ ค่อยๆไล่ดู จากอันล่าสุดแล้วก็มีย้อนกลับไปช่วงปีแรกๆที่พี่พลสอน นะครับ ก็รู้สึกว่า พี่พล ความประทับใจก็คือพี่พลเนี่ยสอนค่อนข้างง่าย แล้วก็ ชัดเจน ไม่เอาทฤษฎีมายัด ให้กับ คนที่ดู รายการดูวิดีโอหรือไลฟ์เนี่ย มากจนเกินไปนะครับ แล้วก็มีการทำตัวรายละเอียดของ test เนี่ยให้ดูชัดเจนเลย นะครับ ก็ผมว่าในรายละเอียดตรงนั้นนะทำให้รู้สึกว่าเรา เข้าใจง่ายแล้วเราอยากจะติดตามต่อ ครับ ก็หลังจากที่เข้าไปดู YouTube นะครับ ก็ มีไปตามต่อหาใน Google แล้วก็เห็นว่ามีใน Facebook ด้วย นะครับ ผมก็เลย เข้าไปดู ว่าพี่พลมีไลฟ์อะไรไปบ้าง นะครับ ก็มาเช็คกับทาง YouTube ก็เห็นว่าพี่พลมีไลฟ์ต่อเนื่องมานะครับ ของช่วงประมาณสักปลายปีกลางปี 2023 ไล่มาเรื่อยๆเลย นะครับ แล้วก็ เห็นพี่พลก็มีการโพสต์หน้าเทรดให้ดูด้วย แล้วก็มีนักเรียนก็มีเอาหน้าเทรดมาวางให้เห็น นะครับ ผมก็ลองแกะตามบ้างนะครับ แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยไม่ได้เทรด US 30 นะครับ ตอนนั้นยังเทรดหลักของคนไทยครับทอง <laughs> ก็เลยเห็นว่าเอามาลองแกะดู ก็ มีความเข้าใจบ้างนะครับ แต่ว่า ก็ต้องเรียนตรงๆว่าเราก็ยังไม่ได้รู้สึกว่า เราเข้าไปแล้วเหมือนพี่พล นะครับ ในการตัดสินใจที่จะเลือกที่จะ มาเรียนกับพี่พลนะครับ เหตุผลหลักๆก็คือหนึ่งก็คือผมรู้สึกว่าเราพิสูจได้นะครับว่า พี่พลสอนยังไงพี่พลเทรดยังไง นะครับกับสองก็คือ เห็นลูกศิษย์ที่มีเพจอื่นๆด้วย ก็ผมก็เข้าไปดู ก็คือเราก็อยากจะ เทียบดูว่าลูกศิษย์พี่พลเทรดแล้วเป็นยังไงในหน้าเพจเขาด้วยนะครับ ก็ หลักการก็เอามาจากหลักการพี่พลเลย นะครับแล้วที่สำคัญคือเวลาเทรดเสร็จปุ๊บพี่พลเอามาโพสต์ให้ดูก็จะมี คอมเมนต์ต่างๆที่เอามาลงดูก็มีหน้าเทรดที่ใกล้เคียงกับพี่พลเลยในเรื่องของจุดเข้า นะครับประกอบกับว่าคือผมเคยเรียนกับที่อื่นมาเราก็รู้สึกว่าตัวเองยังสเปะสปะในเรื่องของหน้าเทรด เราก็อยากจะหาหน้าเทรดที่มีความชัดเจนแล้วก็จากวิดีโอที่พี่พลสอนเนี่ย ดูแล้วมีความเข้าใจ ก็เลยตัดสินใจที่เลือกเรียนกับพี่พลครับ ครับก็ก่อนมาเรียนกับพี่พลเนี่ย คือก็ต้องบอกว่าไปเรียนเรื่องทฤษฎีในเชิงของ การใช้ ตัวเทคนิคอลนะครับผมเคยเรียนเรื่องการใช้ Fibo การใช้ Sto นะครับแล้วก็ดูเทรนด์ นะครับ แต่ว่าพอหลังจากเรียนมาแล้วเอามาใช้จริงเนี่ย เราหาตัวเองไม่เจอ เราหาหน้าเทรดที่ เราดูยังไงว่าเราควรจะเข้าจุดไหน นะครับไม่เจอแล้วก็ พอเราเริ่มเทรดไปเนี่ย อาการเราเริ่มสเปะสปะจากการที่เราไม่มีหน้าเทรด เป็นผลให้พอได้เราก็ไม่รู้ว่า จริงๆเราได้เนี่ยมันเกิดจากอะไร เวลาเราเสียเนี่ย เราก็มึนๆเหมือนกันว่าเอ้ยทำไมเราถึงเสีย นะครับที่สำคัญเลยคือ สิ่งที่ไม่ได้จากที่อื่นเลยคือเรื่องวินัย นะครับการทำbacktest การทำการบ้านแล้วก็การกำหนด stop loss take profit ต่างๆเนี่ย เท่าที่ผมเรียนมาเนี่ยไม่มีใครสอนเป็นหลักการที่ proof มาแล้ว นะครับเหมือนอย่าง ที่พี่พลแล้วก็พอเราเริ่ม เทรดไปเนี่ย หลายๆคนผมว่าเป็นแน่นอนคือพอไม่มีหน้าเทรดคือ FOMO เห็นมันวิ่งก็อยากจะเข้า นะครับพอเสียเยอะๆเนี่ย mindset แย่ ก็ไม่กล้าเทรดไม่กล้าเข้า ครับ คือหลังจากที่ได้เรียนแล้วเนี่ย พื้นฐานเนี่ย ผมมีความเข้าใจมากขึ้น นะครับชัดเจนนะครับแล้วก็ สิ่งที่เราจะได้ตั้งแต่เริ่มเรียนใหม่ๆในวิดีโอเลยก็คือ เราจะได้ Trade Setup จากของพี่พลมาเลย นะครับพร้อมกับ เทคนิคในการเข้าซื้อในตลาดต่างๆจุดที่ควรจะเข้าจุดไหนไม่ควรเข้าแล้วก็เทคนิคที่ได้จากประสบการณ์พี่พลที่ ผมบอกได้เลยว่าไม่มีใครบอก มาก่อน นะครับ ตัวนี้มันจะเข้ามา ช่วยเราพอเราทำการบ้านต่างๆเนี่ยแล้วเราเห็นผลของการทำการบ้านเนี่ย mindset เราดีขึ้นครับ จากการที่ กล้ากล้ากลัวกลัวไม่รู้จะเข้ายังไง ไม่รู้จะออกยังไงเนี่ย พอเราได้เห็นผลจากการทำการบ้านนะครับ แล้วก็การฝึกตามสไตล์พี่พลเนี่ย mindset เราเริ่มกลับมา เราเริ่มรู้สึกว่า เราเทรดมีจังหวะ ครับ ครับ การเรียนระหว่างวิธีของ ที่อื่นกับวิธี coaching ของพี่พลเนี่ย สิ่งที่จะเห็นได้ชัดเจนคือ การทำ ผลของการทำ ที่เราสามารถเห็นได้เป็นรูปธรรม นะครับ กับที่อื่นเนี่ย ส่วนมากเขาจะเน้นทฤษฎีหรือการเอา ประวัติการเทรดของเขามาบอกเราให้เห็นว่าอันนี้ต้องเข้าอย่างนี้นะ อันนี้ ต้องดูเทคนิคตรงนู้นตรงนี้ยังไง นะครับ แต่ของพี่พลเนี่ย สิ่งที่เราจะได้แน่ๆก็คือ การที่เราได้ลงมือทำ นะครับ เราปฏิบัติเองเราเห็นผลเองนะครับ แล้วเราได้การ coaching โดยตรงจากพี่พล หลังจากที่เราได้ฝึกทำไปแล้ว แล้วการเอาการบ้านมารีวิว สิ่งนี้ ต้องเรียนตามตรงว่าไม่เคยได้จากที่อื่นมาเลย นะครับ แล้วก็มีทั้งการทำ back test ทั้ง forward test ที่ ส่วนมากที่เรียนเราเห็นคนอื่นมาทำ back test ให้เราดู เราก็ไม่ต้องทำอะไรเห็นหน้าจอเข้ามาขีดขีดเขียนเขียนให้ แต่อันเนี้ยเราเป็นผู้ทำด้วยตัวเอง นะครับ พอได้ทำปุ๊บเนี่ย มันทำให้เราเข้าใจ มากกว่าการที่เราได้รับ ทฤษฎีจากคนอื่นมา แต่ว่าเรายังไม่ได้ไปปฏิบัติเอง ปัญหาที่ใหญ่หลวงที่สุดของผมที่ผ่านมาคือเรื่องวินัย ในการเทรดนะครับ แล้วก็ การมีหน้าเทรดที่เป็นเฉพาะ ของตัวเองนะครับ ต้องบอกก่อนว่าที่ผ่านมาเนี่ย พอเราไม่มีหน้าเทรดเนี่ย มันจะเป็นผลให้วินัยเราขาด นะครับ พอวินัยขาดปุ๊บ mindset เราผ่านมันเป็นลำดับจริงๆ พอ เริ่มมาเรียนกับพี่พลเนี่ย จังหวะช่วงแรกๆเนี่ยเรียนวิดีโอไปเนี่ยจะยังไม่มีความเข้าใจแต่เรายังไม่ได้ปฏิบัติ แต่พอปฏิบัติเนี่ยมันทำให้วินัยต่างๆเนี่ยเราเข้ารูปเข้ารอย เรามีกรอบ ชัดเจนนะครับ แล้วก็ พอผลเนี่ยเราเห็นว่าพวก win rate ต่างๆเนี่ยเราทำได้ยังไง เราเข้ายังไง เรามี จำนวนของการทำ backtest ต่างๆเนี่ยที่เราทำไปแล้วเราเห็นภาพย้อนหลังได้เนี่ย มันทำให้ วินัยเราเพิ่มขึ้นแล้วก็ mindset ที่เราเสียไปก่อนหน้านี้ได้กลับมาครับ ครับ ก็ เนื้อหาการสอนของพี่พลนี่ ต้องบอกว่าง่ายนะครับง่ายมากนะครับทำตามขั้นตอนของพี่พลเนี่ย โดยที่ไม่มีพื้นฐานมาก่อนเนี่ย ก็เข้าใจได้จากตั้งแต่วิดีโอเลยนะครับ แต่ว่าสิ่งที่ต้องมีนะครับแล้วก็พี่พลเนี่ย เน้นย้ำเสมอก็คือเรื่องเกี่ยวกับการทำการบ้าน นะครับแล้วก็ความตั้งใจในการที่ต้องเข้าไป จดบันทึก ต่างๆนะครับเพื่อ เอามาประกอบเป็นจุดวัดผลของ การเรียน นะครับว่าเรา ได้ผลของการเรียนเป็นยังไงแล้วก็ เรามีข้อสงสัยอะไรเราก็สามารถที่จะสอบถามได้เลย ครับ ก็สิ่งที่ได้มาก็คือ สามารถใช้ได้เลยครับ นะครับจริงๆตั้งแต่เข้ามา เรียนวิดีโอแล้วเนี่ย ถ้าคนไหนใจร้อนนะครับจะเอาไปลองทำก็ได้แต่ว่าถ้าจะให้ดีที่สุดเนี่ย ต้องไปทำ backtest ก่อน นะครับอย่างน้อยๆก็คืออย่างน้อยคุณจะผ่านคลาสการตรวจการบ้านจากพี่พลไปก่อน นะครับก็จะดีที่สุดแต่ว่าถ้าถามผมผมว่าเรียนวิดีโอแล้วเนี่ย แล้วเริ่มทำการบ้าน backtest เนี่ยสามารถไปใช้ได้เลยทันทีครับ ก็จริงครับอันวิดีโอพี่พลละเอียดมาก <laughs> และที่สำคัญก็คือเนื้อหาในแต่ละวิดีโอเนี่ย ชัดเจน นะครับให้เราเข้าใจเป็น step เลย นะครับแล้วก็ หากตั้งใจเรียนแล้วทำการบ้านเนี่ยชำนาญแล้วเนี่ย จะมีความเข้าใจอย่างลึกซึ้งเลย คือที่เห็นพี่พล โพสต์เรื่องนักเรียนสอบ port fund เนี่ยผมก็รู้สึกว่ามันไม่น่าแปลกใจนะครับที่จะเอาไปทำได้เลยนะครับแต่เพียงแต่ว่า จะต้องผ่านการทำการบ้านเหมือนที่บอกมาเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยพอเข้าไปโดยที่เราไม่ผ่านการฝึกซ้อมเนี่ย มันก็คือเหมือนมวยไม่ได้ซ้อม <laughs> ลงไปต่อยเวทีจริงก็คงต้องแพ้ใช่ใช่ครับแต่อันนี้ยืนยันได้ว่าวิดีโอพี่พลละเอียดมากแล้วก็คนที่มาเรียนเนี่ยจะต้องใช้เวลาในการเข้าใจจดบันทึกและทำการบ้านให้ดีครับ จริงจริงๆนี่ผม กลัวตั้งแต่ตอนทำการบ้านแล้วครับ <laughs> กลัวทำการบ้านไปแล้วคือ ออกมาแล้วเนี่ย จะ ผลการ เรียนออกมาเนี่ยทำการบ้านออกมาเนี่ยไม่ดีเพราะว่า ก็ พี่พลก็มีตามการบ้านผมมาด้วยเป็นคนหนึ่งที่พี่พลตามการบ้าน <laughs> ว่าส่งช้าอะไรเงี้ยในช่วงแรก นะครับก็กังวลยิ่ง วันที่เรียนคอร์สวันแรกเนี่ย โอ้โหยิ่งกดดันพอสมควรว่าเราจะทำได้ มีผลตามที่พี่พลคาดหวังไหมมีความเข้าใจตามที่เราได้เรียนไปจริงๆไหม นะครับ ตรงเนี้ยก็ตื่นเต้นมากนะครับในช่วงบรรยากาศตรงนั้นแล้วก็ไม่ใช่แค่ผมว่าเพื่อนร่วมชั้นเรียนทุกคนน่ะ ตื่นเต้นหมดนะครับแล้วก็ เขาเรียกว่ายังไงมีความตั้งใจกันทุกคนแล้วก็ การเรียนวันแรกเนี่ยต้องยอมรับเลยว่าก็ไม่เคยเจออาจารย์เหมือนพี่พลมาก่อนที่โอ้พี่พลก็คือมาแล้วก็ตั้งใจตรวจการบ้านแบบ จริงๆคนไหนที่ไม่ดีพี่พลก็ อ่ะ ไล่ให้ไปหาจุดแก้เลยต้องทำการบ้านมาเพิ่มยังไง เนี่ยเป็นสิ่งที่จริงๆผมก็ไม่เคยได้รับการโคชชิ่งแบบนี้มาเลยถึงแม้จะเป็นคลาสกลุ่ม ที่ผมเข้าเรียนก็ตามนะครับ คำว่าเข้าแล้วคมพุ่งเข้าแล้ว stop สั้นพุ่งเลยเนี่ย เรื่องจริงนะครับ จริงๆถ้าได้ฝึกทำ เข้าเรียนเราก็เห็นละ นะครับฝึกทำ backtest เนี่ย จริงๆเอา backtest ช่วงแรกๆเนี่ย คนเรียนที่ ตั้งใจบันทึกแล้วก็ทำตาม trade setup พี่พลมาเนี่ย จะเห็นผลตั้งแต่ ผมใช้คำว่า time frame ที่ยังไม่ย่อยลงไปละกันก็เห็นละ พอยิ่งเข้ามาทำ time frame ที่ลงรายละเอียดไปอีกเนี่ย บอกได้เลยว่า ตอนทำ forward test เนี่ยคุณก็อาจจะสามารถเห็นผลลัพธ์ เดียวหรือใกล้เคียงกับที่พี่พลโพสต์ในหน้า Facebook ได้เลยครับ เพราะฉะนั้นผมก็ยืนยันได้ว่าสิ่งที่พี่พลโพสต์หรือว่าลูกศิษย์ ที่เอามาโพสต์ feedback ต่างๆเนี่ยเรื่องจริงครับ ครับ จังหวะการเข้าเทรดของผม เปลี่ยนจากเดิม เป็นหน้ามือเป็นหลังมือเลยครับ จาก ที่ผ่านมาเรา ไม่ได้เก็บรายละเอียดนะครับในเรื่องของ จุดที่สำคัญที่จะต้องเข้าเทรด การมองภาพรวมก่อนเข้าเทรดต่างๆเนี่ย ในรายละเอียดพวกนี้ ที่ผ่านมาผมไม่เข้าใจเลยจากการที่อาจจะมีเคยเรียนเคยมีความรู้แต่พอผ่านการเรียนกับพี่พลไปแล้วเนี่ย ทำให้เราได้ภาพตั้งแต่ภาพใหญ่ลงมาภาพย่อยจุดเข้าเราตอบตัวเองได้ว่าการเข้าเทรดในหน้าเทรดนั้นเนี่ย เราเข้าเพราะอะไรดีไม่ดีกับเรายังไง เราสามารถกลับมาบอกตัวเองได้ว่าทำไมเราถึงเข้าทำไมเราถึงไม่เข้า อันเนี้ยทำให้ เห็นภาพชัดเจนเลยครับพอ จริงๆไม่ต้องเรียนจบผมว่าช่วงเรียนเข้าคอร์ส กับพี่พล รอบที่2เป็นต้นไปอ่ะผมว่า ภาพตรงนั้นทุกคนจะเห็นได้ชัดเจนว่าการเปลี่ยนแปลงมันเพิ่มขึ้นเยอะครับ สำหรับผมนะครับ พี่พลเป็น ทั้ง พี่แล้วก็เป็นอาจารย์ นะครับที่ ให้คำแนะนำได้ทุกอย่าง นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเทรดหรือเรื่องอื่นๆที่ พี่พลสามารถแชร์ได้ นะครับพี่พลให้ได้หมดแล้วก็ ตอนเป็นอาจารย์เนี่ยพี่พลก็อยู่ในโหมดของอาจารย์ที่ตั้งใจให้ลูกศิษย์เนี่ย ได้รับความรู้ ที่ดีนะครับไม่ คือใครเข้าไปเรียนก็จะรู้ว่า พี่พล ไม่ปล่อยให้ใคร ที่จะหลุดจาก การที่ไม่เข้าใจการที่ไม่มีการพัฒนาหรือการไม่ได้รับอะไรจากการเรียน อันนั้นก็คือใน มุมของ ตอนที่พี่พลเป็นอาจารย์แต่พอ เรา ผ่านการตรวจการบ้านหลังพอคอร์สเรารีวิวกันจบแล้วเราก็สามารถคุยกับพี่พลเรื่องอื่นได้ จริงๆพี่พลกับ ในระหว่างคอร์สเรียนกับ ที่ไลฟ์ที่หน้าเพจผมว่าบุคลิกเดียวกันแต่ว่าในโหมดที่เป็นอาจารย์เนี่ยถ้าคนไม่ได้เรียนกับพี่พลเนี่ยก็จะไม่รู้ว่าพี่พลเนี่ยมีความตั้งใจที่จะให้กับนักเรียนมากแค่ไหนครับ สิ่งที่อยากจะแนะนำนะครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่สนใจแต่ยัง มีความคิดกังวลอยู่เยอะ ซึ่งเมื่อก่อนผมก็เป็นอย่างนั้น นะครับก็อยากให้ ผมใช้คำว่าถ้าทุกคนเคยเรียนมาแล้วหรือไม่เคยเรียนก็ตามเนี่ย ยังกลัวอยู่ สิ่งที่ผมจะแนะนำให้ ไม่กังวลได้ก็คือ ถ้ามาเรียนกับพี่พลเนี่ยไม่ต้องไปต่อคอร์สไหนแล้วครับ พี่พลจะให้ทั้งหมดนะครับทั้งพื้นฐานทั้งหน้าเทรด mindset แล้วก็ พี่พลให้ เหมือนเราได้อาจารย์ที่เราสามารถ contact ได้ตลอดชีวิตนะครับเรามีเพื่อนในกลุ่มที่ เราสามารถพูดคุยอะไรกับเขาได้นะครับที่ชัดเจนนะครับผ่านประสบการณ์เรียนมาด้วยกันนะครับและที่สำคัญคือ คนที่กลัวๆอยู่ตอนนี้ถ้ายังเทรดนะครับผมคิดว่า คือถ้าเราเทรดด้วยความไม่มั่นใจความกลัวเนี่ย เก็บเงินที่จะเสียตรงนั้นเนี่ย ที่ไม่มั่นใจเนี่ยเอามาเรียนก่อนไหมนะครับถึงแม้ว่าอาจจะผ่านประสบการณ์ที่ไม่ดีจากที่อื่นมาเนี่ยแต่ผมว่า จริงๆมันก็คือทุกคนต้องผ่านอะไรที่ ดีหรือไม่ดีกันมาก่อนแต่ผม อยากจะแนะนำว่าถ้ามาเรียนกับพี่พลเนี่ย มั่นใจได้เลยว่าทั้ง สิ่งที่คุณจะได้ทั้งระยะสั้นระยะกลางระยะยาวเนี่ยคุณไม่ต้องไปหาที่ไหนแล้ว นะครับก็จบที่พี่พลได้แล้วก็ อยากให้ ลองมา เรียนก่อนนะครับจะได้เห็นว่า คอร์สพี่พลเนี่ย เราต้องตั้งใจมีระยะเวลาในการที่เข้ามาเรียนแล้วก็เราได้ประสบการณ์โดยตรง นะครับในทุกๆด้านของการเทรดครับ สำหรับคอร์สอื่นๆที่ Copy พี่พลไปนะครับจะอยากจะบอกว่า จริงๆคุณก็ได้แค่ทฤษฎีในเชิงของ พวกวิดีโอหรืออะไรต่างๆเนี่ยแต่ว่า คุณจะไม่ได้เรื่องประสบการณ์เทรดที่ได้จากพี่พลการ coaching โดยตรงจากพี่พล นะครับ แล้วก็ สิ่งที่คุณจะไม่ได้เลยก็คือคุณจะได้ อาจารย์ที่ดี นะครับที่เราไว้ใจได้นะครับ นอกจากเรื่องเทรดเราสามารถ consult พี่พลอย่างอื่นก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นconnection อะไรต่างๆที่พี่พลมี นะครับแล้วก็เราได้เพื่อนนะครับเพิ่มขึ้นมานะครับแล้วก็เราได้รับสิ่งดีๆนะครับจากการที่เรามาเรียนตรงนี้นอกจากการเทรดเข้าไปอีกนะครับเลยอยากจะเชิญชวนว่า คือถ้าเราจะเสียตังค์แล้วเสียตังค์กับ วิชาที่ผ่านการพิสูจมาแล้วจริงๆไม่ได้ Copy เอาวิดีโอพี่พลไปสอนเลยอะไรเงี้ยผมว่ามันไม่มีประโยชน์หรอกครับสิ่งที่คุณจะได้มากกว่านั้นเนี่ยคือการ coaching จากพี่พลโดยตรงนะครับ ก็ สำหรับรุ่นพี่นะครับที่เข้ามาเรียนคลาสพี่พลมาก่อน นะครับสิ่งที่จะอยากจะแนะนำแล้วก็ มีความสำคัญที่สุดคือ รีบๆนะให้เวลากับการเรียนวิดีโอการจดบันทึกสรุปต่างๆนะครับ ให้เร็วที่สุดนะครับเพราะว่าเราจะได้มีเวลาไปทำการบ้าน นะครับคอร์สพี่พลเนี่ยไม่ใช่เรียนวิดีโอจดบันทึกแล้วชีวิตคุณจะออกไปเทรดได้ นะครับคุณต้องให้เวลากับตัวเองในการลงสนามทดลองเหมือนคุณจะไปเป็นนักกีฬาแข่งกีฬานะครับถ้าคุณเปิดหนังสือดูแล้วคุณไปแข่งเลยคุณไม่มีทางชนะครับ แต่ที่คุณจะต้องทำก็คือคุณซ้อมตามโปรแกรมตามตารางที่พี่พลกำหนดให้นะครับคุณจะได้จุดนั้นและยิ่งคุณทำเยอะคุณจะได้เยอะนะครับการ เทรดพี่พลก็จะบอกเสมอว่าคือการใช้ประสบการณ์การที่เราเห็นหน้าเทรดของเราเห็นกราฟมาต่อเนื่องซึ่งตรงนั้นเนี่ยยิ่งคุณมีความเข้าใจจากวิดีโอมีการจดบันทึกที่คุณสรุปความเข้าใจแล้วเนี่ย พอคุณมาทำการบ้านเนี่ย คุณจะมีเวลาตรงนั้นมากมาย นะครับเพื่อให้คุณเนี่ยเอามาศึกษาแล้วก็จดจำเข้าไปในร่างกายคุณ นะครับหากใครเข้ามาเรียนแล้วคิดว่าเข้ามาเรียนเพื่อรอเข้าคลาสหรืออะไรอย่างเงี้ย อยากจะบอกว่าอย่าคิดผิดตั้งแต่แรก นะครับ ถ้าเข้ามาแล้วเนี่ยผมแนะนำว่าอยากให้ตั้งใจเรียนเลยพี่คอร์สพี่พลเนี่ย ถ้าตั้งใจยังไงก็ประสบความสำเร็จครับ